เอ่อหวัดดี หุ่นน้องแมว
งั้นนี่สินะที่มาของพลัง ฉันชื่อเปปเปอร์มินต์
เดี๋ยว เสียงนั่น เธอเป็นแมวนี่
เอส โอ เอส เป็นหูเป็นตาให้ฉันน่ะ แต่ดูเหมือนน้องจะชอบนายนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืนให้ก็ได้คืนให้ก็ได้
ลุกขึ้นซาพักขี้เซาเรามีงานต้องทำนะ